สวัสดีครับ
ถ้าเกิด all นี่เยอะเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวเริ่มใหม่ไม่มีโบนะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มึงไม่ได้กดปิดไมค์ใช่ไหมไอ้น้ำ
เออ
กดไปด่านหนึ่ง
ปิดไงอ่ะ ปิดไงอ่ะ
อืมมันต้องปิดก่อนเข้าเกมปะ
เอาเหรอเดี๋ยวออกออกใหม่ก็ได้มัน
เออฝั่งมันมาท้อนอ่ะ
อ๋อตั้งค่า
หรือจบด่านนี้
โอเคโอเคเห็นได้ได้แล้ว
คุณ มึง โอเคแล้วเออ
ผมกดแค่ด่านเดียวนะ
อ๋อแค่ด่านเดียวนี่คุณคุณยังไม่มีของตัวนี้เหมือนผม
อ๋อ โอเค
อืม
หมาทองเหรอ
ภูมิใจ หาทองมัน
เจอสู้เคกูไม่ได้หรอก
เลเวลไง
แหม
เฮ้ยเผอิญว่าเมื่อวานเมื่อวานผมผมเล่นกับพี่แชมป์แล้วผมชักเดี๋ยวผมเบื่อ
มันเลยเล่นนานเลย เออชนะบ่อยจนเบื่อแล้วอันนี้อะไรมีทีมน้ำเงินแล้วกูอยู่
ใช่ใช่
คือยังไงว่าแบบ
ไม่ไม่อยู่อยู่อยู่กันคนละทีมหมดเลยอุ้ย
อ้าวเหรอ
อุ้ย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 แชมป์แชมป์
อ้าว เล่นไงอะเล่นไงอะเล่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมปุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไงวะ
แชมป์ อืม
เออ
ไปขอ หนึ่ง
เออหงายท้องเลยเอ้าหลับ
เค ไปด้วยกันนะเค
ไม่ไปไปเนอะอย่าเฮ้ยมึงมึงทำไมเล่นอย่างนั้นล่ะ
โชคดี
เดี๋ยว กูกูกูมือใหม่ฮัลโหลเดี๋ยวมึงไม่ให้โอกาสกูเลย เดี๋ยวกด อาร์ หนึ่งอ๋อโอเค ไอ้มันเอ้าอ๋อมันเป็นอย่างเงี้ย เอ้าเอ้าเอ้า
เคไปแล้ว
โอ้ไปโคตรง่ายเลย
ไปด้วยกันนะ
อย่าจุ๊บอย่าจุ๊บ
เออมองไม่เห็น
จุ๊บอย่าจุ๊บอย่าจุ๊บ ปล่อย
เอ้ยมุมกล้องโอ้โห
อืออืออือลงมา
อ๋อเปลี่ยนมุมได้
ไอ้ช้างไอ้เหี้ย เฮ้ยกูชนะว่ะกูลงหลังกูลงหลัง
เฮ้ย อะไรวะไม่ได้เฮ้ยเราต้องลุมแล้วว่ะมันชนะนะเว้ย ต้องลุมแล้วเงี้ย
หลุมหลุมอุ้ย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 
อันนี้จะหยิบไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เอาไอ้แชมป์ไม่ไม่ไม่เฮ้ยอันนั้นอันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นมันช็อตอันนั้นมันช็อตอันนั้นมันช็อต
ปิ้ว เออ เออเออ
อุ้ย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 
เออ Razor
อุ้ย
Razor
อุ้ย
เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบเออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยจะล่วงจะล่วงจะล่วง
เออ
ไม่น้ำบอกไม่เอา
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำไมมันยกง่ายจังวะเออเออเออ
เฮ้ย ต่อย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 
ไม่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 
เตี้ย
ไอ้น้ำ
มันปล่อยยังไงวะลืม
มึงจะทำตัวแบบไอ้แชมป์ไม่ได้ดิ
กูกูไม่ยังไงกูก็เลยไม่ชนะอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยทำไมมันติดอ๋ออ๋ออ๋อต้องวิ่งโอเคโอเคเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดเฮ้ย
เอ้ยเออ เออ
อุ้ยอุ้ย
เออ เออเออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันโอ้ยโดดทำไมมันโดดสูงจังวะ
ไม่ไม่ไอเครื่องบินเครื่องเครื่องบินมันบินลาดไงมันอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้แชมป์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 อย่าอย่าไม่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 
อ๋อมัน อ๋อมันเอียงมันเอียงอะ หยับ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 
ไอ้เหี้ย นี่แน่
เฮ้ยโอ้โหสลบเลย
ไปสักไอ้พวกเวร
ไม่มีโบ้จะรอครั้งหน้ารอโบ้มาเหรอ
อีนี่นี่นี่ รัก
เอ้ย
ไอ้
เจ็บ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 
โอ้ยล่วง
นี
เอ้ยโอ้โห
่ กระโดดถีบ
โอ้สลบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า
โอเคชนะ
เอ้าชนะแล้วเหรอ
อย่า อย่าดิ้นดิน้ำกูกำลังยึดมือมึงยังดิ้นอ่ะ
ชนะแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไป เอ้า
โดนเคโยนลง
เอ้ากูชนะแล้วเหรอ
ไม่กูกูกระโดดเตะแล้วมัน
เอ้า
แล้ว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 มันล้ม
เอ้ากูชนะแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เอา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 ไม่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 
โดนล็อกคอ
ล็อกคอล็อกคอมานี่ไป อ๋อแล้วอย่างนี้นี่เอง เออแล้วอย่างนี้
โดนจับทุ่มนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูนี่ดูนี่อุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ เออไม่ไปไปสิ โอ้มันเกาะดีว่ะโอ้ย
อืม
เฮียดบัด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 
อืม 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 ชิบหายแล้วชิบหาย
ไป
ไม่
เออทำไมมันโยนยากจังวะ
ไอ้อย่าจับ
โอ้โหสลบเลย อย่านะ
ยังยื้อ
เออ
ยังยื้อ
เอ้ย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 กูต้องชนะกูต้องชนะกูต้องชนะ กูต้องชนะเออเออ
ศึกนี้ยาวนาน เค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เออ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 ปล่อยให้กูเป็นแชมป์ ไอ้เหี้ยน้ำไหม ไอ้กูใจหายเลย
มามืด
มามืด
นี่ชนะแล้วเหรอชนะ
นี่ นี่ อืม
โอ้โหโอ้ยหลับยาว
อืมนี่ เห็นความเป็นคิงไหมเห็นความ
เหี้ย
ไอ้แย่แย่แย่
ไม่บังคับยากจังวะนี่โยกเลย โยก โยกไปทางขวาแล้ว
ทุกคนแม่งโยกทุกคนแม่งโยกไปทางเดียวกันหมดเลย
เอ้า ลูกเอ้
อุ้ย
ย
ฝืน
เอ้ย
ขึ้น
จระเข้
เอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
มันก็ควรไปอยู่บนน้ำเลยป่ะ
บัดมาเยอะมาดึงกูทำไมแล้วมึงออกไปปล่อยกูสิ
แล้ว
มึงปล่อยกู ปล่อยกู
อุ้ยกระแสน้ำมันแรง
เออโดนเลยอะไรเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเออขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืม
เฮ้ยระเบิด
ตายตายตายกูขอเกาะหน่อย
เออ
เฮ้ยสะพานสะพานเคลื่อน
กูขอเกาะหน่อย ไอ้เหี้ย
ไปด้วย
เอ้า ไอ้กูตกกูตกกูตก ไอ้เชี่ยไม่งเอาแม่งพีชีพ
กูตกน้ำตกตายเลยไอ้เหี้ยแม่ง
บังอาจนะ
นี่มาดิกูจิ้มกูจิ้ม
แต่ว่ามันมันใช้ยังไงวะ
จิ้มกูจิ้ม
ใช้ไงอ่ะ
มันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันใช้ยัง
เฮ้ยมี
เฮ้ย
ไงอ่ะ
คนจุดชนวน
เฮ้ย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 
ใช้ยังไงเหรอ ใช้ยังไงอ่ะ ใช้ยังไงล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอก่อนหน่อย
อุ้ย
ใช้ยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ย นี่กระโดดเตะ
นี่อะไรอ่ะ โอ้ยพลังป๊อปอาย
อุ้ย
เย็บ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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยกระโดดเลยไม่เอาไม่ไอ้
เย็บเย็บเย็บ ไป
อุ้ย
หันหน้าไปทางนู้นดิไอ้หนูไอ้หมา
ใช้ยังไงล่ะ
เฮ้ ย
เออ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
เออหล่นไปสิ
เออไปไป
ใช้ยังไงล่ะ ใช้ยังไงอะ
เหี้ยแม่งไอ้น้ำไม่เก่งว่ะไอ้เหี้ย อ้า
เอ้ยเอาไม่โดนเลย
เฮ้ยมีคนจุดชนวน
เฮ้ยตื่นดิ ตื่นดิโอ้ย
โอ้ตลบเลย จมเลย
กู กูแม่งกำลังถือระเบิดแล้วไอ้แล้วไอ้แชมป์แม่งต่อยกูไอ้เหี้ย
ล่วงเลย
หายด่านนี้กูจะขายขี้หน้าเนี่ย
เออเรามาแล้วเฮ้ยมัน
อุ้ย
อืม
โดบว่ะมันโดบว่ะ
อืมอืม
โอ้ย
กูโดบแล้ว
เออ ใช้ยังไงล่ะ
อื
โอ้ย
ม อืมไปก่อนเลยมึงโอ้ไอ้เหี้ยไม่ผลักกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตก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 
เฮ้ยเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนเฮ้ยเคลื่อน
ตกตกตก เออเย็บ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 ไอ้คอนพันปอนว่ะใช้ไงวะ
อืม
ขอไม่ต้องไม่ต้องถือถือถูกด้านเลยมึง
อ้าว แล้วเนี่ยใช้ยังไงเหรอ ใช้ยังไงเหรอ ใช้ยังไง
ไม่ไม่มีอะไรสนุกเท่าระเบิดไอ้
โอ้ยโหทำไมมันต่อยทีล้มเลยวะมันวิ่งต่อยไหมเนี่ย
ใช่ใช่วิ่งต่อยเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่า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 ปล่อยกูสิปล่อยกูปล่อยกู อย่ามึงก็ปล่อยกูสักทีสิปล่อยสิปล่อยปล่อย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ไป ไอ้หมาเหี้ยดิเงียบหมัดเงียบหมัด
โอ้ย
มันทงข้ามไหล
อ๋อเวลาเวลาคนแพ้คนแพ้มันจะแกล้งได้เว้ย
มันคุมมันทุ่มข้ามไหลกูเฉยเลย
กูเหมือนกันกูแม่งกูแม่งกำลังจะโยนกูแม่งกำลังจะโยนไอ้น้ำเลย
นี่ นี่
ไอ้
นี่
ไม่กูอ่ะกูอ่ะกำลังโยนไอ้แชมป์เลย
สลบเลยเออเออ หมดสภาพ
เนี่ยมึง
อันนี้เล่นไงวะอันเนี้ย อะไรอ่ะ อะไรอะทำอะไรอ่ะ
ด่านมืด
อ๋อเปิดไฟอะ แล้วแล้วจุดเป้าหมายทำอะไรอ่ะ
เป้าหมายก็โยนคนลงเหมือนเดิมไง
นี่เน่
อุ้ย
เนียนนะ
ไอ้มันเดี๋ยวขอขอนี่ก่อน
ฮีเอ๊ะอย่าไปกับ
เฮ้ย
เอ้าดิ้นตกไปเองเหรอ
อุ้ย
เออ
อื
เออกิ้งแบบดักโซกิ้งแบบดักโซ
ม
กิ้งแบบดักโซ กิ้งแบบดักโซ
ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ไม่
กิ้งแบบดักโซ
เฮ้ย อ๋อไรเดอร์
อุ้ย
ไรเดอร์
กิ้งแบบดักโซ
อุ้ยอืม
เอ้ยเย็บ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 ใส่ยับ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 
อืม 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 นี่ นี
อ้าวชิบหายเอ้ยโอ้ไม่ฆ่ากระโดดถีบแม่งเป็นดาบสองคมว่ะ
่ มึงกระโดดถีบตัวมึงหอคอยเหรอวะ
ตกเลย หล่นเลยอ่ะ
ไรเดอร์คิกอ่ะ ชิบหาย
นี่เน่
อุ้ย
เอ
อุ้ยอุ้ย
เอ้
อไปหมด
ย
ไปให้หมด
เอ้ย
ไปให้หมด
เอ้ย
เฮ้ยเอา ไอ้เส้นน้ำตัวนี้
คิดว่ากูเป็นใคร
ไปให้หมดไปให้หมด ไปให้หมด อาวุธอยู่ในมือแล้วไปให้หมด
ตายเลยเหรอ
เอาต่อ
โดนตีตายเลย ไม่ต้องตก
ไม่ต้องตกสลบคาที่
มึงมึงเก่งนักเหรอ
เออเตะตัดขา
นี่ ไรเดอร์คี
เออ
อุ้ยโดนกูด้วย
ทิ้งตัว ทิ้งตัว
เออ
เอาเส้นน้ำออกไปก่อนเส้นน้ำออกไป
ไม่ไม่ ไม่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 คี
เฮ้ยเส้นน้ำใครจับกูเนี่ยปล่อยกูทีปล่อยกู
อือ อือ
ปล่อยกู
คนกระตัก
อือ
จับกูเหรอจับกูนักเหรอ
อือ
โอ้
เอ
ยโคตรละ
อ บอดี้สแลม เออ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 
อืมอืมอืมเอาเหรอ
ล็อกล็อกแขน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 
อยาก
ไป ไปสิไปสิดื้อด้านแล้วเราอะเราดื้อด้านอะดื้อด้านอะเออ ขึ้นมาไอ้หนู ดื้อด้านแล้วเราอะดื้อด้านอะดื้อด้านอะดื้อด้านเลยมันขึ้นได้วะ
เอ้ย เกือบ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 
ไอ้ ดื้อด้าน ดื้อด้านอะเราโอ้ยโหย
นี่
กูทักเลยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ
นก
ยื้อยื้อไว้ยื้ออย่าลุก
เยอะเยอะเยอะกูไม่รู้เออลงไปทั้งคู่เลย ลงไปทั้งคู่แล้วมึง
ไอ้เหี้ยกูอ่อน ไอ้เวนเอ้ย ไรเดอร์คิกเอา
เฮ้ยไม่โดนเลย กินแบบนักสู้
นี่แป๊บนึงกูขอไอ้นี่ก่อนกูขอไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยปล่อยกูสิอย่าเฮ้ยกูคือจระเข้ตัวตาดำดำปล่อยปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผม
ลง ลงไปลงไป เออโยนโยนมันลงโยนมันลง โยนมันลงดิโยนมันลงดิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตีมือ
นี่นี่นี่
เอ้ย
นี่นี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยจับได้เออปิดเกี้ยว
อุ้ย
อยากอ่อนน้ำ
อ่ะ เอออย่านะไม่ได้แค่นะกูสับ
เออ
กูสับน้ำมันนะเว้ย
เออเออ
มึงอย่าลุก
ไป ไปนะไปไอ้ยายไอ้ยายไอ้ขึ้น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 
อย่านะ
ไอ้คนด้วย ไอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ
กูกำลังจะชนะอยู่แล้วแชมป์ โอ้มึงอ่ะ
เฮ้ยด่านอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรเราหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
โอ้
เฮ้ยโหทางนี้ก็ตันนี่หว่า
อืม อืม
อืมอะไรวะต่อยมั่วเลยอ่ะเฮ้ยจับจังเลยอย่ามาจับอย่ามาทับอย่ามาทะลึ่งเบเบะปล่อยกูปล่อยกูสิปล่อยกู
อืม อืม อุ้ยอุ้ย
อ่าเออกูปล่อย ปล่อยกูสิปล่อยกู ปล่อยกู
กูขอคืนก่อน
จับกูจังเลย
เก็บเยอะ
รอยัลลัมเบอร์มวยปั้ม
ปล่อย ปล่อยกูสิปล่อยกูปล่อยกู
รอย่อม
เออ เออ
โอ้ย
เออ เตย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 
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
ขอบคุณครับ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 
ไอ้เว้ย กูกำลังจะรอดอยู่แล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะเจ้าเต็มหลังแล้ว ตลบเลย
ว้าว ว้าว
อุ้ย
นี่นี่รู้จักบุตรีเปล่ารู้จักบุตรีเปล่าอู้อู้
ไปไอ้เอาติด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 
ไม่ไม่พวกมึงพวกมึงแย่งกูเป็นของเลยไอ้เหี้ย ไปไป
เอ้ยเอามาไม้พองหล่นแล้ว
อื
โอ้ย
มเอาเอาไอ้เวรนี่
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสรุปอยู่สรุปปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูมึงจะจับกู
เดี๋ยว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 
เอาเลยเล่นกันทั้งคู่ไปเลย
ไปไปมึง
อีเด้
ไปไอ้แชมป์ไปไม่ไม่อยากชักคู่ไม่อยาก
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อืม
อย่านะ
อืมอืม
กูยิงนะกูยิงนะกูมีปืนนะกูมีปืน กูมี
ไม่ ไม่ โอ้
ขอสาม
โอ้โอ้โอ้ช็อตช็อตช็อต
โอ้ย
ไม่เอาชาร์จไม่สนุก
โอ้ยโอ้ย
เอาปืนกูคืนมา
แมทโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือเหลือแค่นี้นะ
ตุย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 ไปไปเฮ้ยเฮ้ยกูจะล่วง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เลยอย่าอย่าอย่านะ
อุ้ยอุ้ย
รอบนี้อยู่นะอยู่
ไม่เอาไม่เอา
เออ
นะ
ไม่เอา
เย้ทำไมอ่ะกูจะไม่เลย
ไม่เอา ปล่อยปล่อยกู
ขึ้นสิขึ้น
ปล่อยกู
ปิ้ว
ไม่
ไม่มีที่ยืนไม่มีที่ยืน
ตายซะนาย
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตะกี้มันมีใจ อุ้ย
วันนี้เอียงเอียงอันนี้เอียง
เฮ้ยเรา
เอ
เฮ้ย้
ย
กูเกิด
อ่อยแชมป์แชมป์ไปตรงอื่นมึงไปตรงอื่นเลยแชมป์
ไป
เกาะ
เกาะไว้เกาะไว้ ไม่ลงได้ได้ ไม่มีใครไม่มีใครสู้กันเองเลยเหรอ ตุยเอ้ย จอยด้วยไปด้วยไปด้วย
เจ๊จับ จับต้นเลย
อุ้ยชิบหายแล้ว
อีเด อีเบอร์อีเอสเบิร์ดเออ
ไปก่อนบอกว่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วหนึ่ง เออจระเข้ติดหนับ เออเออคือมา
อุ้ยอุ้ย
เติมเติมเติมเอ้ามาเลยได้ยังเอ้ย
เอ้ย
หนึ่งไปเลยกูต้องรอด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 
เชือกจะขาดแล้
เออเฮ้ยมึงยังอยู่อีกเหรอเฮ้ยมึงยังอยู่อีกเหรอมึงยังอยู่อีกเหรอ
วเชือกจะขาดแล้ว เฮ้ย เชือก
กูไม่ไหวเลยเออกูชนะเลยเนี่ย
ตะกี้ตะกี้เหมือนผมเพิ่งส่ง เพิ่งส่งไอ้นี่ได้ แป๊บนึงนะ
โอเคมาเดินมากูชอบ
นี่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 ผมไปผมไปนี่มา
แล้วมัน
แฟชั่น
สุ่มสุ่มดูตรงไหนวะ
มันมันมีกาชา มันต้องเข้าไปร้านแล้วมันจะมีอยู่แถวมุมขวาบนอ่ะมันจะเป็นร้านกาชาอยู่คุณผมได้ ชุดคอไอ้นี่นะ เออหนูน้อยหมดแดง แหวนปะ
มีด้วยเหรอ
เนี่ยชุดโคแวนหนูน้อยหมดแดง แต่เผอิญกูผมได้ตัวนี้มาไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงๆ
มาไซบีเรียน
จริงๆอยากจะเล่นอลิซาเบธเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ด่านนี้ฮะมากูเก่งกูเป็นเจ้าทะเล
ใครนะ
เออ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 
ใครเป็นเจ้าแห่ง ใครเป็นเจ้าแห่งทะเลนะ ใครเป็นเจ้าแห่งทะเลนะ
โอ้ย เฮ้ย
เออ
โอ้ตกน้ำ
อืมอืม
เออเออ
อืม
โอ้
เจ้าแห่งทะเลเหรอเจ้าแห่งทะเลเหรอ
เออสลบยาว
ผมให้คุณพูดใหม
ขึ้น่ปีนขึ้นปีน
โอ้ยเอ
อะไร
ขึ้น
จระเข้ก็อยู่ในน้ำไปดิ
้ย ไอ้ ตกแล้ว
อะไรไอ้กระต่ายไอ้กระ กระต่ายโอ้ย
เออ
คือโดนต่อยไม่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 
กูไม่ยอม ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ไม่
กระดืบกระดืบ
กระดึบ
เฮ้ยวันนี้กูว่ายน้ำเป็นว่ะ
อืม ไอ้เหี้ยกูเจาะกูกูกูเกาะใครอยู่วะเนี่ย
มันดีกูว่ายน้ำเป็นว่ะ
หมาไปไม่เรียกก็ว่ายน้ำเป็นไอ้ใจเย็นไอ้ใจเย็นไอ้
เอ้ย
เหี้ย
ว่ายน้ำเป็นเหรอ ว่ายเป็นเหรอ หมาไงก็เป็นหมากูเป็นสัตว์นักล่าเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ตายได้ไงวะไอ้เวร กันโอ้ยอุ้ยไม่ดีไม่ดี
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเลยเย้ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเชี่ยกูลงเลยเออบุ๋ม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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรง
อืม อืมอืมอืม
ปีนขึ้นปีนขึ้น
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอม
เอ้ย
มันต่อยกันตรงไหนวะ
มึงยังอยู่เหรอไม่ไม่ไม่กูขอขึ้นมาก่อนกูขอขึ้นมา
ไม่ เออมองไป ไป หมาล่าเนื้อ ไอ้ไอ้กระตุยกระตุยกระตุย ไปเฮ้ยจะดึงเลย กระตุยเออเออ เออ
ไม่
ยังปีนขึ้นต้องปีน
เออ
ไอ้
อ้าว เฮ้ยน้ำขึ้น
ไอ้ไอ้
เอ้ย
ไป
น้ำมันขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นเราต้องขึ้น
อยาก อยากขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเงียดบัดเงียดเงียดบัดเงียดบัดไม่ขึ้นเว้ย
ขึ้น ขึ้น
ไอ้เหี้ยกูขอเกาะหน่อย
มึงไอ้ไอ้อย่านะอย่าปล่อยผม
อือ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 
ไอ้แขนติดเนี่ย
อือ
เออเออขึ้น
อือ
ไอ้
ขึ้น
หมูไอ้เหี้ยตกตกเออมานี้เรามาด้วยกันมามาว่ายน้ำด้วยกันมามา มันเกาะไม่ขึ้นวะ เออเออเออ มีมีคนโยนกล้วยมาด้วย มันปีนไม่ขึ้นวะเออ
อืม มึงชนะบ่อยเหรอมึงชนะบ่อยเหรอ
เฮียเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบ
กระต่ายตูไก่เจ๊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 ไว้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 น้ำไว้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 เจ๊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 
เออเออบุบย ตะกุยตะเกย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 มันตะกุยตะเกยเอ้ยมึงไปมึงมึงดึงขากูจมไปด้วยเอาชนะวะ
แพ้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ
เหี้ยผมเป็นภาษาขึ้นบกขึ้นน้ำจริง
เจ้าออกทะเลเว้ย แดกแค่แช่งคูดด้วยตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ขึ้นก่อนเลย เอาล่ะไปดวลละ
โอ้ยโอ้โหแรงจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โห
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอากูกูกูไม่เอาไม่ชกไม่ชกอุ้ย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  ไอ้เหี้ยแล้วมีแล้วมี
เออ
เฮ้ยบ้าโอ้ยไม่
อ้าวทำไมไม่ยิงวะเกาะบ้างเกาะ
ปล่อยกูปล่อย
เย็บต่อยต่อยชายโค้ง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  ต่อยชายโค้ง
ผมอยู่กู
ไม่โดนวะ ไม่ต้องทิ้งละเอ้ยเอ้ย เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
ขึ้นนะ
เออเออกูอยู่ ไอหมาไม้หมาน้อยหมวกแดง
มันมาแล้ว
ฉันอยู่สูงกว่านาย
เออน้ำขึ้นน้ำขึ้นขึ้นแล้วต้องขึ้นขึ้นด่วนขึ้น
ดูพวกดิ้นรนนี่สิ
ขึ้น
เอามันโดดติดบ้าแล้ว นี่ไงเฮียดเบิร์ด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 เฮียดไป
อยู่
ไปก็
ยัง
เฮียดเบิร์ด
น้ำน้ำดูกูดูกูกู
เดี๋ยวดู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 ไอ้พวกดูพวกสัตว์บกนี่สิมันว่ายน้ำไม่เป็น
กู กูอยู่ตรงนี้ นี่นี่มึงเห็นกูเปล่ากูอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยกูตก
ดูพวกสัตว์บกนี่สิว่ายน้ำไม่เป็นเลย
ไอ้เหี้ยกูจะพูดไอ้แชมป์
หมาน้อยเราต้องไปด้วย
ไอ้แชมป์
เออ
กันเราว่ายน้ำไม่เป็น
ท้องฟ้ามันสวยจังเลย
ไอ้แชมป์
เราว่ายน้ำไม่เก่ง
มึงหัวกูมึงแย่ง
สบายว่ะเออทะเลมันสวยงามจังเลยโอ้ยบิดง่ายบิด
กูจับอยู่ด้านบนแล้วไอ้ ไอ้แชมป์มันกดหัวกู
สบายเลย
นี่ผมมาด่าน
ขอบคุณครับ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 
ผมมาด่านพี่แชมป์ อืมอืมอืม
ขอบคุณครับ
อืม อืม ขอขอสักที อืมไอ้เหี้ยคนละคู่
โอ้ย วูดลี
เฮ้ยเฮ้ย what the
มัน
มันตีลังกา
มึงตีจนตัวมึงกระเด็นตกนี่ไปเลยเหรอ
โอ้ยเอียงเอียงเอียง เอ้ยฮะ
อื
เฮ้ยชิบหายแล้วอาวุธมันคืออาวุธ
ม
เกาะเชือกไว้กระต่ายน้อย
มันคือ กูไม่ได้เก็บอาวุธเลย กูไม่น่าเก็บอาวุธเลยว่าเอ้ย นึกกูจังนะพวกมึงเนี่ย ไหนดูที่มันหยุดกันแค่ไหนเชียววะ
เออ กูอยากจะวิ่งไปต่อยไอ้แชมป์
อืม โอ้ระเบิดคูลดาวนานจังวะ
ระเบิดไม่ระเบิดมันใช้ต้องสี่เหรียญเลย
ไหนลองปลาดูสิ ลองปลานี่มันจะเป็นยังไงวะ
เออ
พี่เอามา
อืม
บัก
ของสัมมนาอยู่เต็มหัวเลย เต็ม
เฮ้ยขอบคุณมากเลยพี่น้ำ
ไอเราก็เกาะเชือกตั้งนานนะ
ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลย
เจอฮอนคูลงหัวเลย
อืม
เฮ้ยผมช่วยผม ผมไม่รู้ว่ามันแรงขนาดนี้ แค่อยากลองเฉยๆ
เออเออ
อะไรกูช่วยมึงชนะนะเว้ยไอ้เชี่ยหมา โอ้ โอ้
โอ้ย
ไรเดอร์คี ผมมันตำหนัก
เซตอัพ
อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
เจ้า เฮ้ยชิบหายเราไม่ตก
ตกไป
โอ้โหแม่งไม่ได้ดูข้างหลัง
เออเออตก
กูหากระต่ายล่วง ปลาแซลมอนปลาทู
เกาะแบบอยู่ดีโอ้โห
มากุโร่ล่วงใส่หัว
เออ
โอ้ ย
กูรู้แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นอนาคตแล้ว
เฮ้ยตาย ตาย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 
อย่าเข้ามามาก่ออะไรกูเลยไอเวนเอ้ยปล่อยสิปล่อย
เกาะ ยาน
ปล่อยปล่อยเคาะเลยอย่านะ ไอ้อย่างนี้มันก็ไม่มีไทยลงว่ะ
มึงจะลงไปต่อเหรอ
นี่เนี่ย
มันเปลี่ยนฝั่งด้วย
เออ เออ เออเออ
โอ้ย โอ้ย
เฮียบัตรลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมวะ
โอ้ย
ทำไมกูล่วง
หมาน้อย
ทำไมกูล่วงอ่ะ
บายบาย
หมาน้อย
บาย เดี๋ยวไอ้น้ำก็ปาปาปล่อยหัวกูเดี๋ยว
ขอเกาะตูดหมาน้อยหน่อย
บายปล่อยหัวเออ
บ้า
หมากู โดนแซลมอน
เออ
เอ้ยเอ้ย เอ้
เฮ้ยมันยังอืดด้วย
ยเกาะด้วย
อืมอืม
เอ้ยเอาใครดีวะ
อืม เอ้ย
ไอ้กระต่ายเกาะดีนะมึงเนี่ย ผัว
มากูโล
อืม
เฮ้ยหมาเกาะด้วย
โอ้ยโอ้ย
หมาเกาะด้วย
ปล่อยเดี๋ยวนี้บักรอดจะปล่อยหัวกู
รอก่อนกูดาวอยู่
ปล่อย อ่า
ไอ้ตายชนะกีตาร์แล้ววะ
เออ
แสนสอง
เออ อย่า
เอ อ
อืม
เออมึงอะลูกใบเวน
เหนื่อย
ได้อาวุธแล้ว
ฉันคือคุณยาย คุณยายไงรู้จักคุณยายเปล่า
เออชักเลยเฮ้ยอะไรนะมันรีบจบเกมแล้ว เฮ้ยปล่อยเสียปล่อยสิไว้ปล่อยปล่อยจีปล่อย เอออืออือ ชิบหายแล้วโอ้ยหลบมันดิจิตอล หลบมันดิจิตอล
ไป
เออกินแบบดิจิตอลกินแบบดักโซกินแบบดักโซ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมุนหมุน หมุนเหี้ย
กินแบบดักโซ
อืมของผักชี
อุ้ย
มึงก็อีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตกแล้วเออเออเออช็อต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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เฮ้ย
เออมงนี่น้ำมงด้วย
เฮ้ย
ไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าปล่อยกูสิเออขึ้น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 เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมองไม่เห็นตัวเองไง
เฮ้ย
อืมอันนี้แชมป์แม่งแชมป์แม่งเอาเรื่องป่ะ อืม